พยายาม ดูอา บทดูอาต่างๆที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนเรา คือบทดูอาที่ดีที่สุดอย่างเช่น อูอีซุกะบิกะลิมาติลลาฮิตตามาตมินกุลลิชัยฏอนินฮามะวะมินกุลลิไอนินลามะ เหมือนกับหะดีษบทนี้เช่นเดียวกันพี่น้องพยายามหาคำอ่านแล้วก็คำแปล ฉันขอความคุ้มครองด้วยกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้ ให้ท่านเนี่ยได้หลุดพ้นจากชัยฏอนมารร้ายให้หลุดพ้นจากสายตาที่อิจฉาริษยา นี่คือดูอาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหรือให้เราเนี่ยอยู่กับอัลกุรอานอ่านซูเราะตุลฟาติฮะห์อ่านซูเราะตุลบะกอเราะห์ อ่านอายะตุลกุรซีดูอาต่างๆมากมายบิสมิลลาฮิลลซีลายะดุรุมะอัสมิฮิชัยอุนฟิลอัรฎิวะลาฟิสสะมา การที่เราไปเลือกสิ่งที่ต้องห้ามกับการที่เราเนี่ยมีสิทธิ์เลือกสิ่งที่ถูกต้องมากมายที่อยู่ในอัลกุรอานเราจะเลือกอะไรล่ะพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน การที่เราผูกเส้นด้ายผูก ของที่มันมีหลักฐานห้ามพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมันเป็นสิ่งที่อันตรายเครื่องรางของขลังเหล่านี้เป็นสิ่งที่อะไรต้องห้าม หรือไม่ สร้อยคอหรือว่าเส้นด้ายหรืออะไรที่คล้ายคลึงกันเพื่อที่จะอะไร เพื่อที่จะปกป้อง หรือเพื่อที่จะปลดเปลื้องโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเหล่านี้ ลงมาดูพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านคำว่าตามีมะ อะไรคือตามีมะตามีมะนั่นก็คือเครื่องราง ในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นหะดีษที่ ละเอียดมาก คำว่าตามีมะไม่มีอาลิฟลามพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมันกว้างมาก มันไม่ได้เจาะจงเลย โดยที่ ประโยค ของหะดีษบทนี้เนี่ยมันกว้างโดยมีเงื่อนไข และ พอมีเงื่อนไขพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านประโยคที่มีเงื่อนไขเนี่ยมันกว้างอยู่สองด้าน ด้านที่หนึ่งบรรดานักวิชาการได้กล่าวมินจิฮะตินมุอัลลิกฟะยะอุมมุมันอัลละกอฮาอะลานัฟซิฮิเอาอะลาฆอยริฮิมินวะลาดินเอาดาบะตินเอานะฮวิฮิมาอิมมาลิรอฟอินบาลาเอาดัฟอิฮิ กว้างยังไงพี่น้อง กว้างนั่นก็คือคำว่ามันตะอัลละกอเนี่ยถ้าหากว่าใครแปลว่า ใครที่ยึด มันก็ไม่กว้างแต่ถ้าหากว่าใครที่ผูก ใครที่แขวน มันกว้างมากกว้างจนกระทั่ง ในด้านของผู้ที่แขวน มันรวมหมดเลยพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านไม่ว่าใครก็ตามที่แขวนอะไรก็ตามแขวนให้กับตัวเองหรือว่าแขวนให้กับผู้อื่นไม่ว่าลูกไม่ว่าสัตว์ ไม่ว่าปศุสัตว์ที่เขาเลี้ยงเพื่อที่จะให้เกิดความสิริมงคลความจำเริญ เพื่อที่จะปลดเปลื้องโรคภัยไข้เจ็บที่จะมาประสบหรือว่าปกป้อง